สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็ได้นำสินค้านะครับมาส่งให้กับทางลูกค้าของเราเหมือนเดิมนะครับ อ่าซึ่งสินค้าวันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าเปลือกดินนะครับนำมาส่งให้กับทางลูกค้าที่ อ่า ร้านโรงสีนะครับโรงสีไท่เฮงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เข้ามาส่งที่ในตัวจังหวัดนะครับ ก็ลูกค้าได้สั่งเปลือกดินกับทางร้านเรามาเป็นจำนวน แปดตันนะครับ อันนี้เป็นเปลือกดินเที่ยวสุดท้ายก่อนโรงงานปิดปรับปรุงยาวสองเดือนนะครับผม ก็ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะให้ อ่าทางร้านเรานะครับ ลงสินค้าให้บริเวณตรงนี้นะครับ เอาเอาเอาตรงนี้นะครับ ครับผม ก็เป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ทางร้านเราจะลงสินค้า ก็เดี๋ยว เรามาชมเนื้อสินค้าของวันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราก็มาดูวิธีขั้นตอนการลงกัน ก็ดูแล้วหน้างานวันนี้ก็ ใช้ได้ครับ ลงง่ายแน่นอน เพราะว่า ดินแข็งมากนะครับผม โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางร้านสอเป็นที่ทราบของเราด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการลงกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลัง ดั้มสินค้าเปลือกดินนะครับ ลงให้กับ ทางลูกค้าของเรานะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชม ใกล้ๆนะครับ ก็สินค้าเปลือกดินวันนี้นะครับ เป็น สินค้าเปลือกดิน เที่ยวสุดท้ายนะครับ ก่อนโรงงานปิดปรับปรุงนะครับ ก็ได้นำเปลือกดินมาส่งให้ลูกค้าเป็นจำนวน แปดตันนะครับ เป็นจำนวนแปดตัน ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงโรงสีไท่เฮงนะครับอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ อ่าหรือว่าท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกดิน แกลบดำ เปลือกมันล้างหรือว่ากากสดนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสะดวกแอดไลน์นะครับ ก็ สามารถแอดไลน์เข้ามา สอบถามพูดคุยราคากันก่อนได้นะครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ให้บริการคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับผมโอเคเดี๋ยววันอ่าวันนี้เราไปดูเนื้อสินค้ากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ก็เป็นเนื้อสินค้าเปลือกดินของวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เปลือกดินวันนี้เนี่ยลูกค้าจะนำมาเป็นปุ๋ยนะครับนำมาเป็นปุ๋ย อ่าทำ สวนมะนาวนะครับ ปลูกปลูกมะนาว ก็เดี๋ยวทางร้านเราเนี่ยจะได้นำแกลบดำมาส่งให้กับ ลูกค้าเจ้านี้อีกหนึ่งเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าจะ เราทางร้านเรานะครับ จะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าที่ไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นสินค้าชนิดใดนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ